ເອົາບືນຂຶ້ນມາແລ້ວ ອົງທຳອິດ ອາຍາພູມີ ອາຍາເປັດກາບ <laughs> ເຄື່ອງຫຼາຍເນາະ ທາງກະຊັນ พูน เป็นเลยพี่ ລົງໄປ ຂຶ້ນพี่ได้บ่นี่ ขึ้นหน้าผาพี่ ເຄື່ອງບໍ່ໄດ້ ຄ່ອຍເອົາຂຶ້ນ
ใส่วีซ่านี่เด้อขนาด
ບໍ່ບໍ່ໄດ້ຍາພີ່ພີ່ພີ່
สองสาม มานี่มีเสือกอยู่เนาะ
ຕ້ອງເອົາເຊືອກວິນຂຶ້ນຄືເກົ່າ ບ່ອນທາງລົງເຮົານະ
เมื่อคันไหม เมื่อตี
ປ່ອຍລົດໄມ້ຫັ້ນເນຍ ເອີ ຂຶ້ນນີ້ແລ້ວ ປ່ອຍລົດໄມ້ຮະ
เหยียบขึ้น เหยียบขึ้นขึ้นมา โดย โดย ลงมือมา
ບໍ່ບໍ່ຟ້າວ ເອົາເອົາເຄື່ອງໄປປົງເທິງກ່ອນ ເອີ ປົງ ມັນຊິລົງຫັ້ນລະລ່າຮະ
มา เยอะ ขึ้นมาจ้า จ้ามาขึ้นมา
ຕ້ອງແລ່ນເຊືອກກ່ອນ
เอามันจับ ยับยับยับ ยับยับ ยับ อ่าจับห่างไหม โอเค เอา มาจับจับจับ ลงเครื่องขึ้นมา
ຄວາມຍາກຄວາມລຳບາກເບິ່ງເອົາເດີ້
เดี๋ยวไปนะ
โอ้น่าจะเฮ็ดกันได้ขึ้นเนาะ ตอนลงมากก็ยากเลยนี่
ໄຫວບໍ່ ຂຶ້ນຫັ້ນມັນຊັນເຕີບເລີຍ
ไป ยับยับขึ้นมายืนมือขึ้นมา
โอ้น่าจะเฮ็ดกันได้ขึ้นมา
มีผู้หับอยู่ว่าทางเทิง
มามือ
ตรง
ບໍ່ມີ
กองกองกองทางไหม เลย
ไม่ตัดเลยก็เหยียบขึ้น
ไปดูละ มามา จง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 
คือบ่เสือ ไป บ่เสือ